ข้อ ยี่สิบห้า อรรถกถาสีหสูตรนั้นว่าบทว่าสันทิฏฐิกังได้แก่อันบุคคลพึงเห็นเองบทว่าทายโกได้แก่ผู้กล้าในการให้อธิบายว่าผู้ไม่หยุดอยู่ด้วยเพียงความเชื่อว่าทานยังประโยชน์ให้สำเร็จเท่านั้นอาจแม้เพื่อสละด้วยบทว่าทานปฏิความว่าบุคคลให้ทานใดเป็นนายแห่งทานนั้นให้มิใช่เป็นทาสวงเล็บแห่งทานมิใช่เป็นสหายวงเล็บแห่งทานจริงอยู่ผู้ใดบริโภคของอร่อยด้วยตนให้ของไม่อร่อยแก่ชนเหล่าอื่นผู้นั้นชื่อว่าเป็นทาสแห่งไทยธรรมกล่าวคือทานให้ผู้ใดบริโภคสิ่งใดด้วยตนเองให้สิ่งนั้นแหละผู้นั้นชื่อว่าเป็นสหายวงเล็บแห่งทานให้ส่วนผู้ใดตนเองยังอัตภาพให้เป็นไปด้วยสิ่งของอย่างใดอย่างหนึ่งย่อมให้ของอร่อยแก่ชนเหล่าอื่นผู้นั้นชื่อว่าเป็นนายเป็นหัวหน้าเป็นเจ้าวงเล็บแห่งทานให้พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสคำว่าทานปฏิทรงหมายเอาผู้เช่นนั้นบทว่าอมังกุภูโตคือมิใช่เป็นผู้ปราศจากเดชบทว่าวิสารโทคือเป็นผู้ถึงซึ่งโสมนัสอันสัมปยุตด้วยญาณสองบทว่าสหับยตังคตาความว่าถึงความเป็นผู้ร่วมกันคือความเป็นพวกเดียวกันบทว่ากตาวกาสาความว่าชื่อว่าผู้มีโอกาสอันทำแล้วเพราะเป็นผู้ทำกรรมเป็นเหตุมีโอกาสในนันทวันนั้นและเพราะกรรมนั้นเป็นกุศลอย่างเดียวฉะนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสว่าผู้มีกุศลอันทำแล้วบทว่าโมทะเรแปลว่าย่อมบันเทิงคือเบิกบานบทว่าสิตสะความว่าของตถาคตผู้อันตัณหาไม่อาศัยแล้วบทว่าตาทิโนได้แก่ผู้ถึงลักษณะแห่งผู้คงที่